คลิปนี้ผมจะพามาชมวิธีการทำเหยื่อตกปลากดชัยขั้นเทพครับ หลังจากที่เราได้ปั่นเหยื่อให้เละแล้วนะครับ เราก็ใส่ไขบัวเข้าไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่นุ่นนะครับ นี่เป็นนุ่นธรรมชาตินะครับ เอาเก็บมาจากต้นเลย แล้วก็มาตีให้มันแตกตัวครับ แล้วก็เอาไปผสมกับเหยื่อนะครับ ผสมให้มันเข้ากันนะครับ สีเนื้อจะเริ่ม แดงขึ้นอย่างนี้นะครับ เริ่มมีใยนะครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะ พักเอาไว้นะครับ พักเอาไว้ก่อนสัก สามสี่ วันนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปตกได้เลยนะครับสำหรับนานาท่านใดสนใจ จะนำไปทดลองใช้ดูนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ค รันเพื่อนตกปลาสระบุรี ทัก inbox มากันได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับรับชม ฝากผลงานของเหยื่อตกปลากดชัยขั้นเทพด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ